ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้นิชามานำเสนอฝานะคะ ฝาสัก ชุดหนานะคะ วันนี้นะคะ เราเพิ่งตัดแต่งหัวเสร็จนะคะ ชุดหนาคือนี่นะคะ คือหนา เกือบเกือบนิ้วนะคะ คือสองเซนนะคะ แต่บางอันก็อาจจะประมาณเซนครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็สองเซนเป๊ะอะไรประมาณนี้นะคะ ความหนานะคะ อันนี้คือมีตั้งแต่หน้าห้านะคะ หน้าหกนะคะ อันนี้หน้าหกนะคะ หน้าหก ความหนาก็เท่ากันนะคะ หน้าหก อันนี้จะอยู่ที่หน้าเจ็ดนะคะ นี่นะคะ หน้าเจ็ดนะคะ หนาๆยาวๆนะคะ ยาวตั้งแต่ สามนะคะ สามศอก ถึง สิบศอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอยู่ที่หน้าแปดนะคะ ชุดนี้นะคะ หน้าแปดคือหนาเท่ากันนะคะ นี่นะคะ หนาเกือบเกือบนิ้วเลยนะคะ เกือบเกือบนิ้ว ส่วนบางอันก็คือสองเซน จะประมาณนี้นะคะ จะประมาณนี้คือเราขายรวมค่ากันไปเลยนะคะ อันนี้จะอยู่ที่หน้าแปดนะคะ หน้าแปดนะคะ อันนี้หน้าเก้านะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือหน้าเก้า ส่วนอันนี้คือหน้าสิบนะคะ สวยๆเลยนะคะ อันนี้หน้าสิบเอ็ดนะคะ อันนี้หน้าสิบเอ็ดนะคะ อันนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ หน้าสิบเอ็ดนะคะ มีตั้งแต่หน้าห้าถึงหน้าสิบเอ็ดนะคะ คือฝาหนานะคะ หน้าห้าถึงหน้าสิบเอ็ดนะคะ ต่อมาก็จะเป็นพื้นนะคะ พื้นสักนะคะ พื้นสักมีตั้งแต่หน้าห้าเลยอะ เอาหน้าห้ามาเลยนะคะ นี่นะคะ หน้าห้านะคะ หน้าห้าก็คือจะหนาอยู่ที่ บางอันก็คือนิ้วครึ่ง แล้วก็เต็มที่ก็คือนิ้วนะคะ มันจะคือจะขายค่าๆกันไปนะคะ หน้าห้า หน้าหกนะคะ อันนี้คือหน้าหกนะคะ หน้าหก สวยๆจริงๆนะคะเนี่ย ชุดเนี่ยสวยมาก แล้วก็หน้าเจ็ดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าแปดนะคะ นี่นะคะ อันนี้หน้าแปดนะคะ หน้าแปด อันนี้จะเป็นหน้าเก้านะคะ หน้าเก้านะคะ ความหนานะคะ ความหนานิ้วครึ่ง นิ้วถึงนิ้วครึ่งอะนะคะ ความหนาของเขานะคะ หน้าเก้านะคะ เนี่ยสวยๆเลย แล้วก็ หน้าสิบนะคะ หน้าสิบจะมีอยู่ที่สองตรงนี้นะคะ อันนี้คือหน้าสิบนะคะ นะคะ หน้าสิบนะคะ นะคะ ความหนานิ้วเต็มๆนะคะ นิ้วอ้วนๆ นี่คือหน้าสิบ ความยาวก็จะอยู่ตั้งแต่ น่าจะอยู่ตั้งแต่ สี่ศอกถึง สิบศอกนะคะ พื้นนะคะ นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนิชา จัดส่งราคาในแชทนะคะ ขอบคุณค่ะ